สำหรับผู้ขายที่ต้องการลงโฆษณาใน Lazada ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ Lazada มีให้ด้วยกันทั้งหมดกี่วิธี และต้องตั้งค่าอย่างไร ให้มีประสิทธิภาพ เพิ่มยอดขาย ประหยัดงบประมาณ มาดูกัน สวัสดีครับเพื่อนๆที่ขายของออนไลน์ทุกท่าน คลิปนี้ผมครูโอ ผู้สอนในมหาวิทยาลัย Lazada จะขออนุญาตอัดคลิปในเรื่องของวิธีการลงโฆษณาใน Lazada ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้มีวิธีไหนบ้าง และวิธีการลงโฆษณานั้นจะทำยังไง ให้เงินไม่รั่วไหลเห็นผลได้จริง การโฆษณาสินค้าใน Lazada ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด มีด้วยกันทั้งหมด สาม กลุ่มวิธี วิธีแรกขออนุญาตใช้เป็นสีเหลือง วิธีนี้ Lazada จะนำสินค้าของท่านไปแสดง ยังไม่เกิดค่าใช้จ่าย ต่อเมื่อลูกค้าคลิกเข้ามา ก็ยังไม่เกิดค่าใช้จ่าย ต่อเมื่อลูกค้ากดสั่งซื้อ ก็ยังไม่เกิดค่าใช้จ่าย วิธีที่สองผมขออนุญาตใช้เป็นสีแดง วิธีนี้ Lazada จะนำสินค้าของท่านไปแสดงผล ยังไม่เกิดค่าใช้จ่าย ต่อเมื่อลูกค้าคลิกเข้ามา อันนี้ค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นแล้ว ไม่ว่าลูกค้าคลิกเข้ามาจะซื้อหรือไม่ซื้อ ค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจะถูกนำไปหักบัญชีผู้ขายในรอบบัญชีถัดไป วิธีที่สาม ขออนุญาตใช้กลุ่มของสีน้ำเงิน วิธีนี้ Lazada จะนำสินค้าของท่านไปแสดงผลโดยยังไม่มีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้น ต่อเมื่อลูกค้าคลิกเข้ามา ก็ยังไม่มีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้น ต่อเมื่อลูกค้ากดสั่งซื้อ Lazada ถึงจะคิดค่าใช้จ่ายทั้งหมดไปหักกับบัญชีของผู้ค้าในรอบบัญชีที่จะโอนถัดไป ผมขออนุญาตพูดในส่วนของสีแดงก่อน เพราะเป็นวิธีที่ผู้ค้าทุกท่านนึกถึงเป็นอันดับแรก แล้วก็เลือกใช้เป็นอันดับแรก ทั้งๆที่เป็นวิธีที่มีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้น และหากใช้โดยไม่ระวัง ค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจะเกิดขึ้นมาก แต่ไม่มียอดขายเกิดขึ้น วิธีนี้คือการซื้อคำค้นหา ซึ่งแต่เดิมเราจะรู้จักกันในส่วนของคำว่า Sponsored Search คืออะไร คือกรณีที่เราไปซื้อคำค้นหาโดยจ่ายค่าประมูล หรือประมูลคำค้นหา เช่น ลูกค้าต้องการซื้อสินค้าคือกล้องติดหน้ารถยนต์ ลูกค้าก็จะเข้าไปเสิร์ชในแอปของ Lazada หากเราซื้อคำค้นหาหรือเราประมูลคำค้นหา แล้วเราประมูลได้ สินค้าของเราก็จะไปติดในหน้าแรกๆ แล้วเมื่อลูกค้าคลิกเข้าไปจะซื้อหรือไม่ซื้อค่าใช้จ่ายก็จะเกิดขึ้น อันนี้คือ Sponsored Search แต่ในปี ส สองพันยี่สิบเอ็ด Lazada ได้เอา Sponsored Product หรือบางท่านอาจจะไม่รู้จักก็คือ เมื่อเราคลิกเข้าไปดูสินค้าใดสินค้าหนึ่ง ก็จะมีสินค้าในกลุ่มเดียวกัน ขึ้นมาแสดงผลข้างๆ เผื่อลูกค้าไม่พอใจในสินค้าที่ได้คลิกเข้าไปดู ลูกค้าอาจจะเลือกคลิกสินค้าที่แสดงผลข้างๆ เข้าไปดูแล้วเปรียบเทียบกัน สินค้าที่ขึ้นมาแสดงผลข้างๆ อันนั้น จะเกิดจาก Sponsored Product ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ Lazada ได้เอา Sponsored Search และ Sponsored Product มารวมกัน เปลี่ยนชื่อใหม่เป็น Sponsored Discovery กล่าวโดยสรุปก็คือ เมื่อสินค้าของท่านเลือกทำ Sponsored Discovery Lazada จะนำสินค้าของท่านไปแสดงผล สอง ขั้นตอนด้วยกัน ขั้นตอนแรกเมื่อลูกค้ากำลังค้นหาสินค้าในหมวดหมู่ของสินค้าที่ท่านทำ Sponsored Discovery อยู่ และสินค้าของท่านชนะคำประมูล สินค้าของท่านจะถูกแสดงผลในหน้าแรกๆ และเมื่อลูกค้าคลิกสินค้าของท่าน สินค้าของท่านจะถูกแสดงรายละเอียด ตรงนี้จะมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้น ไม่ว่าสินค้านั้นจะถูกซื้อหรือไม่ถูกซื้อก็ตาม ขั้นตอนที่สอง หากสินค้าของท่านไม่ชนะคำประมูล หรือว่าชนะคำประมูลอยู่ในหน้าแรก แต่ลูกค้าไม่ได้คลิกสินค้าของท่านในครั้งแรก สินค้าของท่านก็จะถูกเลือกไปนำเสนออยู่บริเวณด้านข้าง หรือด้านล่าง พร้อมกับสินค้าอื่น ๆ ที่อยู่ในหมวดหมู่เดียวกัน หากลูกค้าเลือกคลิกสินค้าของท่าน เพื่อตรวจสอบรายละเอียด ตรวจสอบสเปค และราคา สินค้าของท่านก็จะถูกปรากฏรายละเอียด ตรงนี้ก็จะเกิดค่าใช้จ่ายเกิดขึ้น ไม่ว่าลูกค้าจะซื้อหรือไม่ซื้อก็ตาม เมื่อเข้าใจกลไกในการทำงานของ Sponsored Discovery แล้ว เรามาดูกัน Sponsored Discovery ได้ถูกพัฒนา เพื่อให้ตอบสนองผู้ค้าในจุดอื่นเพิ่มเติมอะไรบ้าง Sponsored Discovery สามารถควบคุมค่าใช้จ่ายได้ โดยเลือกวิธีการเติมเงิน ซึ่งหากวงเงินที่เติมหมด ฟังก์ชันนี้จะหยุดการทำงานทันที ซึ่งจะเป็นการควบคุมค่าใช้จ่ายของผู้ค้า โดยที่ผู้ค้าตั้งงบประมาณไว้เท่าไหร่ เติมวงเงินไว้เท่านั้น การโฆษณาครั้งนี้จะได้ไม่เกินวงเงินที่ลูกค้าได้ตั้งเอาไว้ มากกว่านั้นยังสามารถตั้งวัตถุประสงค์ของแคมเปญที่ใช้ในการโฆษณาสินค้า และ Sponsored Discovery ยังเปิดโอกาสให้ผู้ค้าเป็นคนเลือกสินค้าเอง หรือตั้งอัตโนมัติให้ระบบเป็นผู้เลือกสินค้า เพื่อให้สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ที่ถูกตั้งไว้ และ Sponsored Discovery ยังสามารถออกใบเสร็จรับเงินในรูปแบบของใบกำกับภาษี เพื่อให้ผู้ค้าที่อยู่ในระบบภาษีมูลค่าเพิ่มนำไปหักค่าใช้จ่ายเป็นภาษีซื้อได้ และตรงนี้ทาง Lazada ได้พัฒนาระบบให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น แต่เดิมนั้นผู้ค้าไม่สามารถตั้งคำค้นหาเองได้ จะต้องเลือกใช้คำค้นหาที่ Lazada กำหนดเอาไว้ แต่ในช่วงหลังผู้ค้าสามารถเลือกตั้งคำค้นหาเองได้ ซึ่งอาจจะไม่มีในระบบ สุดท้ายด้วยระบบใหม่นี้ ผู้ค้าสามารถเพิ่มราคาประมูลสินค้า เพื่อให้เข้าถึงกลุ่มลูกค้า หรือกลุ่มผู้สนใจสินค้าที่มีแนวโน้มจะซื้อสินค้าในอนาคต หากผู้ค้าสินค้าต้องการเลือกใช้ฟีเจอร์นี้ ผมขออนุญาตแนะนำวิธีการใช้โดยการตั้งค่าในจุดที่สำคัญสำคัญ ซึ่งมีผลกระทบต่อประสิทธิภาพ และงบประมาณที่ใช้ เริ่มแรกเราเข้าไปที่เครื่องมือโปรโมทสินค้า แล้วก็เลือกโปรโมทผ่าน Lazada ก็จะขึ้นหน้านี้ขึ้นมาให้เรา แล้วเราก็มาเลือกสร้างแคมเปญใหม่ จากนั้นระบบจะให้เราตั้งชื่อแคมเปญ ในหน้านี้ โดยตรงนี้ขอย้ำว่าให้ผู้ค้าสินค้าแยกแคมเปญเป็นหลายๆแคมเปญ เช่น แคมเปญกำไรมาก แคมเปญกำไรน้อย แคมเปญกำไรปานกลาง หรือว่าจะแบ่งแคมเปญแต่ละแคมเปญตามหมวดหมู่ของสินค้าก็ได้ เพื่อให้ผู้ค้าหยิบแต่ละแคมเปญมาใช้ในแต่ละโอกาส ลำดับถัดมาระบบจะให้เราเลือกว่าต้องการเพิ่มยอดชม หรือว่าต้องการเพิ่มยอดขาย ตรงนี้หลายท่านอาจจะสงสัย เพราะว่าทุกคนต้องการขาย แต่ถ้าเกิดเราเป็นสินค้าใหม่ สินค้าใหม่ ระบบยังไม่ได้เก็บในส่วนของ conversion rate เพราะฉะนั้นถ้าเป็นสินค้าใหม่ๆ จะต้องเพิ่มยอดชม แต่ถ้าเกิดกรณีที่เราเพิ่มยอดขาย แล้วเราเลือกให้ระบบเลือกสินค้าอัตโนมัติ ระบบก็จะเลือกแต่สินค้าที่มี conversion rate สูงๆนำมาเสนอ ถัดมาระบบจะให้เราเลือกโปรโมททุกกรณี หรือจะเลือกแยกโปรโมทเฉพาะผ่านคำค้นหา หรือผ่านสินค้าแนะนำ โปรโมทผ่านคำค้นหาก็คือเมื่อลูกค้าเข้าไปในช่องค้นหา และคีย์สินค้าในหมวดหมู่นั้น Lazada ก็จะหยิบสินค้าเราไปแสดง ส่วนโปรโมทผ่านสินค้าแนะนำคือ Lazada จะนำสินค้าเราขึ้นไปแสดงบริเวณข้างๆ สินค้าที่ลูกค้าได้คลิกแสดงผลเรียบร้อยแล้ว กรณีนี้ผมแนะนำให้เลือกทุกกรณี ตัวเลือกถัดมาคือตัวเลือกโปรโมทแบบอัตโนมัติ หรือว่าตั้งค่าเอง สำหรับตัวเลือกนี้ เป็นเกี่ยวกับเรื่องของการตั้งค่าประมูลคำค้นหา เช่น ถ้าผมขายครีมบำรุงผิว ผมอาจจะต้องการประมูลคำค้นหาคือ night cream ถ้าผมเลือกตัวเลือกตั้งค่าเอง แล้วผมไปดูว่าค่าเฉลี่ยมันอยู่ที่ แปด บาท ผมอาจจะบอกบอกว่าผมยอมสู้สูงสุดอยู่ที่ สิบ บาท ถัดมาหากมีผู้ค้ารายอื่น ไปตั้งค่าตัวเลือกอัตโนมัติ เพราะฉะนั้นระบบจะ bid หรือว่าซื้อคำประมูลที่สูงกว่า สิบ บาท แต่ถ้าเกิดมีรายใหญ่ต้องการ launch สินค้าเกี่ยวกับครีมบำรุงผิว night cream ในวันนั้น เขาบอกบอกว่าเขายินดีที่จะ จ่ายราคาบิดสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาท เพราะฉะนั้นเนี่ย ค่าบิดสูงสุดในวันนั้นมันจึงเป็น หนึ่งร้อย บาท แต่ถ้าเกิดมีใครไปตั้งค่าตัวเลือกอัตโนมัติ ระบบก็จะไปบิดอยู่ที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง บาท ซึ่งตัวเลือกนี้จะทำงานประสานกัน กับ งบประมาณที่ใช้ในการประมูลในแต่ละวัน หรืองบประมาณรายวัน สมมุติว่าถ้าเราตั้งตัวเลือก สำหรับคำประมูล ค่าสูงสุดอยู่ที่ สิบ บาท แล้วเราตั้งงบประมาณรายวันอยู่ที่ ร้อย บาท หากคำประมูลที่มีราคาแพงถูกนำเสนอไปจนหมดงบประมาณรายวัน คำประมูลที่มีราคาถูกลงมาก็จะถูกเลือกขึ้นไปแสดงผล สมมุติว่าทางเราตั้งราคาประมูลสูงสุดอยู่ที่ สิบ บาท ถูกเลือกเข้าไปนำเสนอ และถูกคลิกครบจำนวน สิบ ครั้ง งบประมาณรายวันของเราที่ตั้งไว้ร้อยบาท ก็จะจบ แคมเปญนี้ก็จะหยุด แล้วก็จะรอ ไปแสดงผลอีกทีวันพรุ่งนี้ ผู้ที่ตั้งงบประมาณรายวันถูกกว่าเราก็จะถูกเลื่อนขึ้นมาแสดงผล และหากเขาถูกคลิกแสดงรายละเอียดจนหมดงบประมาณรายวันของเขา ผู้ที่ตั้ง คำประมูลต่ำกว่านี้ก็จะถูกไล่เรียงนำมาแสดงผลเรื่อยๆเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นตรงนี้จะต้องตัดสินใจเองนะครับว่าจะเลือกตั้งค่าประมูลอัตโนมัติ หรือตั้งค่าประมูลด้วยตัวเองนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นผม ผมแนะนำว่าตั้งค่าประมูลด้วยตัวเอง ถัดมาในเรื่องของงบประมาณรายวัน ตรงนี้เราลองมาคำนวณดู ถ้าเราตั้งงบประมาณรายวันไว้ที่ หนึ่งร้อย บาท แล้วตั้งค่าประมูลสูงสุดอยู่ที่ สิบ บาท เพราะฉะนั้นสินค้าเราจะถูก แสดงผลและถูกคลิกแค่ สิบ ครั้ง หากหมดงบประมาณรายวันแล้วรอวันรุ่งขึ้น แต่ถ้าเกิดเราใจเย็นๆ เราบอกบอกว่าให้คนที่เขาตั้งค่าประมูลสูงๆเนี่ยเสนอไปก่อน เราตั้งค่าประมูลสูงสุดอยู่ที่ ห้า บาท สินค้าเราอาจจะไปแสดงผลเอาตอนท้ายๆวันก็ได้ คือให้รายอื่นเนี่ยเขาแสดงผลจนจบ แล้วเราก็ค่อยมาแสดงผล แล้วเราตั้งงบประมาณรายวันอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาท สินค้าเราอาจจะถูกแสดงผล แล้วก็ถูกคลิกมาแสดงรายละเอียดได้ถึง ยี่สิบ ครั้ง แต่อย่างไรตรงนี้ผมขออนุญาตไม่เห็นด้วยอย่างแรง หากใครจะคลิก ตั้งค่าประมูลอัตโนมัติ และงบประมาณรายวันแบบไม่จำกัด เพราะจะทำให้ท่านเสียค่าโปรโมท โดยท่านไม่สามารถควบคุมได้ แล้วก็จะไม่รู้ตัวเลยว่า แต่ละวันเงินหมดไปแล้วเท่าไหร่ ถัดมา จะเป็นตัวเลือกที่เกี่ยวกับวันที่เริ่มต้นและก็สิ้นสุดแคมเปญ วันที่เริ่มต้นอาจจะเริ่มต้นในวันที่ท่านทำแคมเปญนี้ก็ได้ หรืออาจจะเป็นวันเริ่มต้นที่ท่านคิดว่าสินค้าล็อตใหม่กำลังจะเข้ามา สมมุติว่าสินค้าล็อตใหม่กำลังจะเข้ามาในวันที่ สิบห้า ท่านก็ทำแคมเปญนี้ไว้ก่อนก็ได้ และวันที่สิ้นสุดตรงนี้ขออนุญาตคิดดูให้ดี แล้วก็ตัดสินใจว่าสินค้าของท่านเป็นสินค้าประเภทไหน ถ้าสินค้าของท่านเป็นสินค้าที่มีราคาแพง ที่คิดว่าคนดูแล้วไม่สามารถตัดสินใจซื้อในครั้งเดียว อาจจะเป็นครีมบำรุงผิวที่มีราคาแพง กระปุกละ สองพัน สามพัน บาทนะครับ ดูแล้วอาจจะต้องรอเงินเดือนออก หรือว่าดูแล้วอาจจะต้องตัดสินใจ ไปซื้ออีกทีครั้งหน้า ท่านก็อาจจะเลือกว่าวันที่สิ้นสุดให้ไปสิ้นสุดอีก สอง เดือนข้างหน้า สาม เดือนข้างหน้า แต่ถ้าเกิดสินค้าของท่านเป็นแชมพูอาจจะเป็นแชมพู สมุนไพรขวดละร้อยบาท ขวดละเจ็ดสิบ บาท ตรงนี้เนี่ยนะครับการตัดสินใจก็อาจจะตัดสินใจได้เร็ว ดูปั๊บตัดสินใจปุ๊บนะครับ อย่างเช่นคนที่แชมพูที่บ้านหมด ภายใน สองสาม วันนี้ เขาคงไม่ตัดสินใจว่าดูวันนี้แล้วรอไปสิ้นเดือนถึงจะสั่งซื้อ หรือดูวันนี้แล้วรอไปเดือนหน้าถึงจะสั่งซื้อช่วงนี้ยังไม่ต้องสระผม อันนี้จะไม่เกิดขึ้นนะครับ ถ้าสินค้าของเราเป็นสินค้าจำเป็นที่จะต้องใช้ในชีวิตประจำวัน ตรงนี้ระยะเวลาแคมเปญเราอาจจะบีบลงมาให้สั้นภายใน หนึ่ง เดือนได้ หรือว่าภายในไม่กี่วัน หรือว่าอย่างน้อยขอให้ได้ เจ็ด วันนะครับ ถัดมาจะเป็นตัวเลือกเลือกสินค้า ตัวเลือกเลือกสินค้านี้ยังจะมีให้ลูกค้าเลือกได้แบบอัตโนมัติหรือเลือกเอง ถ้าผู้ค้าเลือกแบบตัวเลือกที่เป็นอัตโนมัติ ระบบจะไปเชื่อมโยงกับตัวเลือกก่อนหน้านี้ ก็คือวัตถุประสงค์ ถ้าผู้ค้าเลือกวัตถุประสงค์เป็นเพิ่มยอดชมสำหรับสินค้าใหม่ที่ยังไม่มียอดขาย แต่ยอดชมน้อย แล้วมาคลิกตัวเลือกแบบอัตโนมัติ ระบบก็จะไปเลือกสินค้าที่ยังมียอดชมน้อยๆมาแสดงผลให้ลูกค้าคลิกเข้าไปดู แต่ถ้าเกิดผู้ค้าก่อนหน้านี้ไปเลือกวัตถุประสงค์ของแคมเปญเป็นเพิ่มยอดขาย ระบบก็จะไปเลือกสินค้าที่มียอดขายมากๆ มานำเสนอยอดขายมากๆ อันนี้ก็คือมี conversion rate ที่สูง เช่น นำเสนอร้อยครั้ง มีคนคลิกเข้ามาดูรายละเอียด แล้วก็ซื้อสินค้าไป ยี่สิบ คน สามสิบ คน สินค้าประเภทนี้จะถูกนำเลือกขึ้นมาเสนอก่อน แต่ถ้าเกิดเราเลือกวัตถุประสงค์ที่เป็นวัตถุประสงค์เพิ่มยอดขาย แล้วร้านเราเกิดมีสินค้าใหม่เข้ามาอีกหนึ่งตัว สินค้าใหม่ ตัวนั้นซึ่งยังไม่มี conversion rate หรือ conversion rate ต่ำก็จะไม่ถูกนำเข้ามาเสนอ หรืออีกกรณีหนึ่งถ้าเราเลือกอัตโนมัติ แล้วเราเลือกเพิ่มยอดขาย แต่สินค้าในสต็อกเราเกิดขายดีไปเรื่อยๆ เหลืออยู่ในสต็อก ห้าสิบ ตัว แล้วเราไปแชร์สต็อกกับแพลตฟอร์มอื่น ซึ่งสินค้าตัวนี้เป็นสินค้าขายดี แล้วเกิดหมดไป กรณีนี้ระบบก็จะไม่มีทางรู้ว่า ถ้านำเสนอแสดงผลลูกค้าคลิกเข้ามาดูแล้ว สินค้าเราจะไม่มีส่ง ระบบก็ยังแสดงผลให้ลูกค้าคลิกเข้ามาดู เมื่อลูกค้าคลิกเข้ามาดูค่าใช้จ่ายเกิดขึ้น แต่กดสั่งซื้อแล้วเราไม่มีสินค้าส่ง เราก็จะเสียค่าโฆษณาไปฟรีๆ ดังนั้นผมแนะนำให้กดตั้งค่าด้วยตัวเอง และกดเลือกสินค้า หลังจากนั้นระบบก็จะแสดงสินค้าที่มีอยู่ทั้งหมดในร้านของเราขึ้นมาแสดง ตรงนี้ผมได้กล่าวก่อนหน้านี้แล้วว่า การทำแคมเปญควรที่จะทำแคมเปญ เป็นแคมเปญย่อยๆ เช่น แคมเปญนี้สำหรับสินค้าที่มีกำไรมากที่สุด แคมเปญนี้สำหรับสินค้าที่มีกำไรปานกลาง แคมเปญนี้สำหรับสินค้าที่มีกำไรน้อยๆ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าแคมเปญนี้สำหรับสินค้าประเภท ดึงยอดเข้าชม เพื่อที่จะไปผูกกับ Flexi Combo ตัวที่มีกำไรสูงๆขึ้นมา ซึ่งเทคนิคนี้จะเป็นการกล่าวในอีกคลิปหนึ่ง คราวนี้เราก็มาเลือกสินค้า สมมุติว่าเราจะเริ่มทำแคมเปญที่มีกำไรสูงสุด เราก็เลือกตัวไหนที่มีกำไรสูงสุด แล้วก็มาคลิกคลิกคลิก แล้วก็กดตกลง ถัดมาก็จะเป็นหน้าที่ระบบเสนอตัวเลือกคือชิ้นงานโปรโมท สำหรับตัวเลือกชิ้นงานโปรโมท คือกรณีที่ สินค้าตัวนั้นได้ตั้ง variant เอาไว้ สินค้าที่ตั้ง variant อย่างเช่น ถ้าเราขายกางเกง กางเกงเราอาจจะมีสีดำ สีครีม สีน้ำเงิน ถ้าเราพบว่าสีดำขายดี เราก็จะตั้งไว้ว่าให้ระบบปกติแล้วแสดงภาพแรกเป็นกางเกงสีดำ แต่ถ้าเราเลือกเปิดชิ้นงานโปรโมท ถึงแม้ว่าเราจะตั้งไว้ว่าให้ระบบแสดงผลกางเกงสีดำไว้ก่อน แต่ลูกค้าเกิดคีย์คำว่ากางเกงทำงานสีครีม ถึงแม้ว่าเราตั้งไว้ในระบบว่าให้แสดงผลกางเกงทำงานสีดำก่อน เมื่อลูกค้าคลิกเข้ามาแล้วถึงจะไปมี variant เป็นกางเกงทำงานสีดำ สีครีม สีน้ำเงิน ตัวนี้ระบบก็จะเลือกรูปที่เป็นกางเกงทำงานสีครีม ไปนำเสนอในหน้าแรกของคำค้นหาของลูกค้า เพราะว่าถ้าท่านไม่เปิดตัวนี้ รูปกางเกงทำงานสีดำจะไปปรากฏในหน้าแรกของคำค้นหาของลูกค้าทำให้ลูกค้าไม่คลิกเข้ามาดู ถ้ายังไงสินค้าเรามี variant หรือว่าสินค้าเรามีหลายสีแล้วตั้ง variant เอาไว้ แนะนำให้เลือก เปิดชิ้นงานโปรโมท ถัดมาจะเป็นตัวเลือกเลือก keyword อัตโนมัติ หรือเลือก keyword ด้วยตัวเอง ตรงนี้มีความสำคัญคือว่าถ้าเราเลือก keyword อัตโนมัติ ตรงนี้ผมขออนุญาตยกตัวอย่าง อย่างสมมุติผมขายน้ำตาลมะพร้าว keyword อาจจะขึ้นมาทั้งน้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลรักษาสุขภาพ แล้วก็น้ำมันมะพร้าว หากเราคิดว่าคนที่ทานน้ำมันมะพร้าว ซึ่งมีราคาแพงกว่าน้ำมันพืชปกติ อาจจะเป็นคนรักษาสุขภาพ อาจจะซื้อน้ำตาลมะพร้าวเข้าไปด้วย ตรงนี้เราก็เลือกเปิด keyword อัตโนมัติไปได้ ในการเลือกเปิด keyword อัตโนมัตินั้น มันอาจจะมีคำที่เกี่ยวข้องอื่นๆ แต่ไม่เกี่ยวข้องกับสินค้าของเราโผล่ขึ้นมาด้วย แต่ถ้าเกิดเราบอกบอกว่าเราอยากจะเลือกเอง เราก็เลือกตั้งค่า keyword ด้วยตัวเอง แล้วเรามาพิจารณาว่าอะไรที่เกี่ยวข้องหรือไม่เกี่ยวข้อง เพราะว่าตั้งค่าอัตโนมัตินั้น บางทีมันอาจจะไปโผล่เก้าอี้ขูดมะพร้าว ซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับสินค้าที่เป็นน้ำตาลมะพร้าว หรือว่าน้ำมันมะพร้าวเลยก็ได้ ตรงนี้ถ้าให้ผมแนะนำผมแนะนำว่าเลือก keyword ด้วยตัวเอง และใส่ราคาประมูลสูงสุดด้วยตัวเอง ซึ่งระบบจะมีแนะนำว่าราคาประมูลคร่าวๆควรจะอยู่เท่าไหร่ ซึ่งตรงนี้เราอาจจะไม่ต้องสนใจ บางครั้งระบบแนะนำให้ผม แปด บาท แต่ผมก็ใส่ไป หนึ่ง บาท ผมไม่สนใจ แต่มันก็มีการใช้งานและนำไปแสดงผลถึงแม้ว่าผมจะใส่ไป หนึ่ง บาท ถัดมาจะเป็นตัวเลือกอีกตัวเลือกหนึ่งคือกลุ่มเป้าหมาย ซึ่งตรงนี้ระบบมีให้เลือกว่าจะเป็นกลุ่มเป้าหมายที่เคยเข้ามาดูสินค้าเรา สิบห้า วันที่ผ่านมา หรือกลุ่มเป้าหมายที่ มีความชอบในสินค้าที่คล้ายคลึงกัน โดยระบบจะเปิดให้เราเพิ่มเป็นเปอร์เซ็นต์ว่าถ้าเป็นกลุ่มเป้าหมายที่เคยเข้ามาดูใน สิบห้า วันที่ผ่านมา ให้ไปแสดงผลซ้ำ หากคลิกเข้ามาดูแล้ว เราเคยใส่ไว้อยู่ที่ สี่ บาท แล้วเราไปเพิ่มตรงนี้ว่า เอ่อ เราจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ให้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ก็จะกลายเป็นว่า ราคาประมูลเป็น สี่ บาท สี่สิบ สตางค์ หรือกลุ่มเป้าหมายที่มีลักษณะคล้ายคลึงกัน เช่น กลุ่มเป้าหมายกลุ่มที่รักสุขภาพ และสินค้าเราเป็นสินค้าประเภทน้ำตาลมะพร้าว ซึ่งจำหน่ายให้กับคนรักสุขภาพ หากเขาไปค้นหาในส่วนของสินค้าสมุนไพรอื่น แล้วมาค้นหาในส่วนของน้ำตาลมะพร้าวของเรา น้ำตาลมะพร้าวของเรายินดีที่จะจ่ายเพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่จะใส่ให้ราคา bidding ของเราสูงกว่าที่เราตั้งไว้ ถัดมาผมขอเสริมอีกนิดนึง เมื่อสักครู่ผมลืมไปก็คือ ถ้าเราเลือกตัวเลือกที่เป็นเลือก keyword ด้วยตัวเอง ตรงนี้ระบบจะเสนอ keyword ที่มีอยู่แล้วในระบบ แต่บางครั้งเราอาจจะคิดว่า keyword เหล่านี้ไม่เพียงพอ คนที่จะมาซื้อสินค้าเราอาจจะ search ด้วยคำค้นหาอย่างอื่น เช่น เราขายน้ำตาลมะพร้าว อาจจะมีคน search คำว่า น้ำตาลเพื่อสุขภาพ แล้วยังไม่มีค่ะแล้วยังไม่มี keyword อยู่ในระบบ เราอาจจะเพิ่ม keyword ตัวนี้เข้าไป ซึ่ง keyword ที่เราคิดเองแล้วก็เพิ่มเข้าไปใหม่เองนี้ ราคาค่าประมูลจะถูกกว่า keyword ที่มีอยู่แล้วในระบบ แต่ถ้าเกิดมีผู้ค้ารายอื่น ใช้ keyword ที่เราคิดเข้าไปมากมากๆ keyword ที่เราคิดเข้าไปเอง อันนี้ราคามันจะขยับสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้น ตามหลักของการ bidding หรือตามหลักของการประมูล และอีกจุดหนึ่งก็คือ keyword ที่ระบบนำมาแสดงในเมนูนี้ คือ keyword ที่ลูกค้าใช้ค้นหามากที่สุด เราจึงควรนำเอา keyword เหล่านี้ โดยเฉพาะ keyword ที่ราคาแพง มาตั้งเป็นชื่อสินค้าของเรา หาก keyword อันนั้นสอดคล้องกับ อย. หรือ keyword อันนั้นไม่ผิดกฎหมาย เรานำมาตั้งเป็นชื่อสินค้าของเราเลย โดยร้อยเรียงแต่ละ keyword ไล่ไล่ไล่ออกไปเป็น keyword ที่หนึ่ง keyword ที่สอง keyword ที่สาม ตรงนี้ลองไปทำดูนะครับ รับรองเห็นผล ดังนั้นผมจึงขอสรุปว่าการทำ Sponsored Search ซึ่งปัจจุบันเปลี่ยนเป็น Sponsored Discovery จึงเป็นการทำโฆษณาที่ระบบจะนำสินค้าของผู้ขายไปแสดงผล ซึ่งตอนแสดงผลยังไม่คิดค่าใช้จ่าย ต่อเมื่อลูกค้าคลิกเข้าไป และระบบแสดงรายละเอียดของสินค้า ตรงนี้มีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้น ไม่ว่าลูกค้าจะตัดสินใจซื้อสินค้าของท่าน หรือว่ายังไม่ตัดสินใจซื้อสินค้าของท่าน เราจึงควรเลือกสินค้าที่เรามั่นใจว่า เมื่อแสดงผลรายละเอียดของสินค้านั้นๆแล้ว ลูกค้าต้องตัดสินใจซื้อแน่นอน หรือว่าเป็นสินค้าที่มี conversion rate ที่ดี หรือไม่เป็นสินค้าที่ทันสมัย เพราะสินค้าที่ทันสมัยหรือสินค้าที่ in trend ย่อมมีผู้ซื้อจำนวนมาก หรืออีกประเด็นหนึ่งคือเป็นสินค้าที่เป็น best seller ของเรา สินค้าเหล่านี้เมื่อแสดงผลแล้ว ย่อมมียอดขายที่สูงเกิดขึ้นทำให้เราไม่เสียค่าโฆษณาไปฟรีๆ หรือเราอาจจะมาดูอีกจุดหนึ่งก็ได้ว่า สินค้าของเรามีภาพที่สวยไหม มีคอนเทนต์ที่ดีไหม คอนเทนต์ที่ดี ซึ่งผมบอกไปแล้วหลายครั้งว่า ควรจะเป็นรูปภาพ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็นตัวอักษร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าอยากดูตัวอย่างผมขออนุญาตแนะนำสินค้าตัวนี้ จะสังเกตเห็นได้ว่ามีรูปค่อนข้างเด่นชัด แต่ตัวอักษรมีไม่มาก และที่สำคัญคือมีรูปผู้ใช้แสดงอารมณ์ความรู้สึกว่าใช้สินค้าตัวนี้มีความสุข แล้วก็ภูมิใจ หรืออีกตัวอย่างหนึ่งจะเป็นสินค้าแชมพูตัวนี้ จะสังเกตได้ว่ามีรูปค่อนข้างเยอะ แล้วการใช้แชมพูสระผม หากเราไม่บอกวิธีการใช้ ผมเชื่อว่าทุกคนใช้เป็น แต่เขาก็ยังมีรูปแสดงให้เห็นวิธีการใช้ ซึ่งการใช้แต่ละครั้งจะมีความสุข แล้วก็มีทั้งรูปผู้หญิง ถัดจากนั้นก็ยังมีรูปผู้ชายในการใช้สินค้าของเขา แนะนำการใช้แชมพูสำหรับผู้ชาย จะสังเกตว่าไม่ว่าผู้หญิงหรือว่าผู้ชายใช้สินค้าของเขาแล้ว แสดงถึงอารมณ์มีความสุข นอกจากนั้นยังมีพรีเซนเตอร์ซึ่งเป็นผู้สูงอายุว่าใช้แล้วผมดกดำ ดังนั้นคอนเทนต์ที่ดีควรมีรูปภาพ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวอักษร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตามที่ผมได้ยกตัวอย่างไปแล้ว รูปสวย คอนเทนต์ดี มีรีวิว โปรแรง อาจจะเป็นโปรโมชั่น เป็นคูปองให้กับลูกค้าว่าซื้อวันนี้ซื้อตอนนี้ ลดราคาไป ยี่สิบ บาท แล้วก็มีสินค้าพร้อมส่ง เพราะฉะนั้นเช็คให้ดีว่าก่อนที่จะทำ Sponsored Search หรือว่า Sponsored Discovery ในชื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด สินค้าของเรามีครบองค์ประกอบทั้ง ห้า องค์ประกอบนี้ไหม อีกจุดหนึ่งที่ผมอยากจะย้ำเตือน อาจจะย้ำเตือนเป็นครั้งที่สาม ก็คือ พยายามขยันสร้างจัดกลุ่มแคมเปญ ซึ่งอาจจะเป็นการจัดกลุ่มแคมเปญตามหมวดหมู่สินค้า แต่ที่สำคัญที่สุดที่ผมอยากจะแนะนำก็คือว่าสร้างกลุ่มแคมเปญตามกำไรของสินค้านะครับ ซึ่งตรงนี้มีผู้ค้าหลายท่านเข้าใจวิธีการคิดกำไรที่ผิดพลาดทำให้ขายของไปแล้วขาดทุน เช่น สินค้าที่เราซื้อมามูลค่า หนึ่งร้อย บาท แล้วเราไปขายมูลค่า สองร้อย บาท เราก็จะคิดว่าเรามีกำไร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่จริงๆแล้วสูตรวิธีการคิดเปอร์เซ็นต์กำไร มันเกิดจากราคาขายลบต้นทุนหารด้วยราคาขาย แล้วนำมาคูณร้อย ถ้าเราสินค้าเราไปขาย สองร้อย บาท ลบราคาขายก็คือ ร้อย บาท หารด้วยราคาขายอีกทีหนึ่ง มันก็คือ ศูนย์จุดห้า พอคูณร้อยเข้าไปก็คือ ห้าสิบ ก็คือกำไร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะรู้แล้วว่าเราจะมีงบโฆษณาอยู่ที่เท่าไหร่ ถ้าเราเข้าใจว่าสินค้าเรากำไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ บางทีเราอาจจะเจียดงบโฆษณาไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คิดว่าเรายังมีกำไรเหลืออยู่อีกต้อง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดเราเข้าใจว่าสินค้าเรามีกำไรอยู่แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราเจียดงบโฆษณาไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเราเหลือกำไรแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เป็นแค่ gross profit หรือว่ากำไรเบื้องต้น ซึ่งอาจจะมีค่าใช้จ่ายอย่างอื่น ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่ากล่อง ค่าพนักงาน ค่าสติ๊กเกอร์ ตรงนี้ให้ระวังด้วยครับ ต่อไปจะเป็นการโฆษณาที่ระบบจะคิดเงินก็ต่อเมื่อลูกค้ากดสั่งซื้อสินค้านั้นแล้ว หมายความว่ายังไง หมายความว่าระบบจะนำสินค้าของท่านไปแสดงให้กับลูกค้าเห็น หลังจากนั้นลูกค้าคลิกเข้ามาอ่านในรายละเอียดสินค้า ระบบจะยังไม่คิดเงิน ระบบจะคิดเงินไปยังบัญชีของท่านก็ต่อเมื่อลูกค้ากดสั่งซื้อสินค้าของท่านแล้ว แต่ถ้าเกิดลูกค้ากดสั่งซื้อสินค้าของท่านแล้ว แล้วลูกค้าเปลี่ยนใจยกเลิก หรือว่าสินค้าถูกตีคืน ระบบก็จะคืนเงินให้กับท่าน เป็นไงครับ ดีไหมครับ เรามาดูในคลิปถัดไป ถ้ายังไงคลิปนี้ถูกใจฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้กับช่อง O.OnlineSellerTax ช่องที่สร้างมาให้กับผู้ค้าออนไลน์ โดยผู้ค้าออนไลน์ตัวจริง และเกิดเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับผู้ค้าออนไลน์ใน Lazada ด้วยกัน ฝากกดแชร์ให้ด้วยครับ ซึ่งคลิปนี้อาจจะแปลกจากคลิปอื่นโดยทั่วไป สำหรับ channel นี้เดิมจะเป็นในส่วนของเรื่องของภาษีแล้วก็การเงิน แต่เนื่องจากผมไปสอนให้กับผู้ค้าออนไลน์หลายท่าน ผู้ค้าออนไลน์หลายท่านมีคำถามเยอะมามากในส่วนของการทำโฆษณา แล้วก็มีอยู่เคสเคสหนึ่ง คือไป in-house เขาบอกว่าเขาทำโฆษณาวันละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท เป็นเวลา สิบ วัน หมดไปหมื่นกว่าบาท ผลปรากฏว่าไม่มียอดขายเลย แต่ระบบกินเงินเขาไปเยอะ ผมจึงเห็นส่วนสำคัญในการทำโฆษณาใน Lazada จึงได้ทำคลิปนี้ออกมา หวังว่าคงถูกใจทุกๆท่าน ขอบคุณครับ